ผมสวัสดีครับพบกับช่างบอลนะครับ คนอีสานเมืองอุดรนะครับ วันนี้มาเปิดคลิปอยู่ที่ร้านจัดส่งพัสดุเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ นี่ครับมาส่งทุกวันครับ <laughs> มาส่งของจนสนิทกับ ร้านส่งพัสดุแล้วครับนี่ครับ อันนี้มีสองใบนะป๋าเนาะ <laughs> สองใบ นี่ครับ ก็สนใจติดต่อได้ครับผม อันนี้ไปจันทบุรีครับนี่ครับ ป๋าแกบอกว่าทำเร็วมาก
รวดเร็วมาก
ครับผม
แข็งแรงรวดเร็ว
ครับผมขอบคุณมากครับนี่ ครับ อันนี้มีสองใบครับจัดส่งเหมือนเดิมครับ นี่ครับนี่เพิ่งจ่าย ค่า ค่าส่งครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้ผมก็จะส่งให้ลูกค้าดูนะครับรายละเอียดการจัดส่งนะครับผม นี่ครับ ก็จะไปประมาณนี้เลยนะครับขอบคุณครับ ผมก็จะได้ไปทำงาน จัดส่งเสร็จแล้ว นี่ครับ ขออนุญาตจบคลิปนะครับสวัสดีครับป้าสวัสดีครับ